คราวนี้ผมอยากจะชวนอาจารย์ถ้าอาจารย์ท่านไหนตั้ง Google Classroom ไว้แล้วแล้วอยากให้พวกผมเนี่ยลองเป็นนักเรียนเข้าไปเรียนในห้องอาจารย์แล้วก็มาแชร์ด้วยกันตรงนี้ก็ยินดีนะครับ อาจารย์สามารถแชทมาได้เลยนะครับสามารถส่งรหัสการเข้าห้องเรียนให้พวกผมได้เลยครับหรือถ้าอาจารย์มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอาจารย์แชทไปได้เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์ให้นะครับเมื่อสักครู่นี่ยังทันกันอยู่ใช่ไหมครับผมแชร์อันนี้ให้อีกทีนึงครับผมสำหรับการเวิร์กช็อปเมื่อสักครู่ที่สอนไปทั้งหมดนะครับถ้าเรามาดูตาม schedule เรานะครับตอนนี้ก็จะ เก็บครบทุกประเด็นแล้วนะครับตอนนี้อาจารย์มีปัญหาติดตรงไหนไหมครับตรงไหนอยากให้อธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งหรืออยากจะมีข้อเสนออะไรแนะนำพวกผมก็แนะนำได้เลยนะครับครับผมงั้นถ้ามียังไงเดี๋ยวอาจารย์แชทมาไว้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางทีมก็จะคอยมอนิเตอร์แล้วก็อาจจะแจ้งผมดีนะครับงั้นตอนนี้ระหว่างตอนนี้สำหรับการเวิร์กช็อป Google Classroom Basic Course อันนี้นะครับเราเก็บครบทุกประเด็นแล้วครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันนะครับผมขออนุญาตแนะนำการจัดการการเรียนรู้สำหรับหัวข้อที่ทางบัณฑิตวิทยาลัยครับอยากจะช่วยสนับสนุนแล้วก็ support อาจารย์ทุกหลักสูตรให้สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ได้ในภาคการศึกษาที่จะถึงนี้นะครับทางบัณฑิตวิทยาลัยของเราเองครับก็ได้มีการทำเป็น Google Classroom เพื่อให้ความรู้คือทางบัณฑิตวิทยาลัยของเราเองครับได้สร้าง Google Classroom ไว้ทั้งหมด 7 ห้องเรียนนะครับในการที่จะช่วย support อาจารย์ในการผลิตสื่อออนไลน์แล้วก็ในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ผ่าน Google Classroom นะครับโดย 7 ห้องเรียนนั้นเนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไปครับอาจารย์สามารถเลือกเข้าเรียนได้ทุกห้องเรียนหรือเลือกแค่บางห้องเรียนที่อาจารย์สนใจได้ครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายความแตกต่างกันของแต่ละห้องเรียนแล้วก็มาอธิบายว่าอาจารย์จะเจออะไรบ้างในแต่ละห้องเรียนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอันนี้จะเป็นคู่มือการเข้า Google Classroom ใน7รายวิชานั้นที่ทางบัณฑิตวิทยาลัยทำมาเพื่อ support อาจารย์แต่ละหลักสูตรนะครับตรงนี้นะครับขอย้ำว่าเราให้ใช้เป็น .com หรือ .ac.th เท่านั้นนะครับสำหรับ .edu จะยังเข้าไม่ได้นะครับสำหรับ Google Classroom ทั้ง 7 คอร์สที่เราได้สร้างขึ้นนะครับเหตุผลว่าทำไมถึงยังไม่ทำ .edu เพราะว่าผมก็เกรงว่าอาจารย์หลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่มี .edu และจะไม่สามารถเข้าได้ก็ขอเป็นแบบเปิดกว้างไว้ก่อนให้อาจารย์เข้ามาได้แล้วก็ค่อยมาเรียนรู้ข้างในว่าเราควรทำแบบ .edu นะแล้ว .edu เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับก็คู่มือก็จะดังที่ไฟล์แนบไปครับเมื่อล็อกอินเข้ามา Google Classroom แล้วก็กด Join Class นะครับคลาสทั้งหมดก็จะมี7คลาสด้วยกันครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด Google Classroom อันนั้นให้ดูครับอันนี้เป็น Google Classroom ทั้งหมดคลาสนะครับเราดูไปทีละคลาสเลยนะครับสำหรับ Google Classroom อันแรกนะครับเป็นเรื่องของการวางแผนและออกแบบบทเรียนออนไลน์นะครับสำหรับหัวข้อการวางแผนและออกแบบบทเรียนออนไลน์ครับเราได้ความอนุเคราะห์จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงสารนาถล้อภูลศรีนะครับอาจารย์จะมาให้คำอาจารย์จะมาร่วมเป็นวิทยากรในการจัดเวิร์กช็อปเพื่อให้ความรู้อาจารย์ที่จะเข้า ร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ถ้าเข้ามาใน Google Classroom หัวข้อนี้นะครับ ก็จะเจออะไรบ้าง อันแรกอาจารย์จะเจอแบบฟอร์มการลงทะเบียนเพื่อเก็บข้อมูลผู้เข้าเรียนครับ อันนี้เนี่ยผมอยากจะรบกวนให้อาจารย์เข้าไปลงทะเบียนไว้ครับ เพราะว่าเราจะได้คอยเก็บข้อมูลอาจารย์ได้ว่าอาจารย์คือใครเข้ามาจากหลักสูตรอะไรนะครับต่อมาคือเป็นหัวข้อการเวิร์กช็อปในนี้นะครับก็จะใส่ทั้งคำอธิบายกิจกรรมแล้วก็จะใส่ทั้งตารางการนัดหมาย ซึ่งการนัดหมายการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปหัวข้อการวางแผนออกแบบบทเรียนออนไลน์นี้นะครับจะจัดขึ้นโดยใช้เครื่องมือที่เป็น Zoom Conference นะครับก็จะใช้ Collaboration Tool ที่เป็น Zoom Conference อันนั้นนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้ใน Classroom นี้นะครับโดยนอกจากเราบอกรายละเอียดตารางที่จะเข้าแล้ว เรามีแบบฟอร์มให้กรอกแล้วนะครับใน Classroom นี้เนี่ยเราก็จะมีวิดีโอย้อนหลังกิจกรรมเข้ามาใส่ไว้ในนี้ให้ด้วยนะครับโดยที่วิดีโอเนี้ยจะอัปโหลดเมื่อกิจกรรมเสร็จสิ้นแล้ว 1 วันนะครับผมก็จะเอาวิดีโอเนี่ยไปตัดแต่งเพิ่ม แล้วก็เอามาใส่ไว้ในนี้มาให้อาจารย์ศึกษาครับสำหรับชั้นเรียนที่ 2 หรือ Classroom ที่ 2 เป็นเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในการสอนออนไลน์ มันก็คือการเลือก collaboration tool ต่างๆ ที่จะเอามาช่วยสอนออนไลน์ครับ ตรงนี้เนี่ยทางบัณฑิตวิทยาลัยครับได้มีส่วนผสมทั้งการไปเลือกวิดีโอที่พวกเรารู้สึกว่าโอเค อันนี้ดีแล้วน่าเชื่อถือรวบรวมมาไว้ให้แล้วครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่ทางบัณฑิตวิทยาลัยก็คือพวกผมเนี่ยได้จัดทำขึ้นมาใหม่ครับ ก็จะแบ่งตามตัวแอปพลิเคชันนั้นๆครับ อันแรกเป็น Cisco WebEx นะครับ ก็จะมีเนื้อหาวิดีโอดังนี้สามารถเข้าไปดูได้ ตรงนี้ก็จะมีทั้งส่วนที่เอามาจากของกองสารสนเทศของมหาวิทยาลัยที่ได้จัดอบรมไว้ ก็จะมีส่วนของแหล่งข้อมูลต่างๆ แล้วก็จะมีอันที่ทำเพิ่ม ก็จะมี Zoom Application นะครับ มี Microsoft Teams แล้วก็มีบันทึกวิดีโอการสอนจาก PowerPoint ซึ่งอันนี้บางทีอาจารย์อาจจะรู้สึกว่าการบันทึกวิดีโออาจจะเป็นเรื่องยาก แต่ว่าการทำ PowerPoint แล้วก็อัดวิดีโอสามารถทำได้นะครับ แล้วก็เซฟเพื่อเก็บไปเป็นวิดีโอไว้ใช้เป็นสื่อการสอนได้ด้วยครับสำหรับคอร์สนี้ก็สำหรับ Classroom นี้ก็เท่านี้ครับ ต่อมาเป็น Classroom การออกแบบและการจัดการการเรียนรู้ออนไลน์ด้วย Google Classroom มันก็คือ Google Classroom Basic Course Workshop อันนี้นั่นแหละครับ โดยที่ความตั้งใจเดิมและตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ก็คือว่าการจัดเวิร์กช็อปอันนี้ครับ เราจะไม่ทิ้งอาจารย์แน่นอนครับ เพราะเราจะคอย support อาจารย์ตลอด โดยที่เราจะไม่ให้เป็นการเวิร์กช็อปครั้งเดียวแล้วจบครับแต่ว่าในนี้นะครับ อันแรกถ้าดูตามหัวข้อนะครับ แบบฟอร์มการลงทะเบียน อันนี้อาจารย์เข้าไปลงเมื่อเข้า Google Classroom คลาสนี้แล้วครับ อาจารย์เข้าไปลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เวิร์กช็อปอันนี้คือสิ่งที่เราจัดกันวันนี้ครับ ก็จะมีคำอธิบายกิจกรรมกับรายละเอียดการเข้าร่วมกิจกรรม ก็คือกิจกรรมที่เราจัดอยู่ตอนนี้นะครับ ต่อมาสื่อวิดีโอเพื่อการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ตรงนี้เนี่ยผมแนบวิดีโอที่การเพื่อการเรียนรู้ด้วยตัวเองมาไว้ให้แล้วครับ เป็นข้อมูลจากแหล่งอื่นที่อาจารย์สามารถเข้าไปดู แล้วก็เข้าไปลองทำตามได้ครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นวิดีโอย้อนหลังกิจกรรมเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปก็คือวิดีโอที่เราจัดเวิร์กช็อปตอนนี้แหละครับ เราจะบันทึกไว้แล้วก็จะเอาไปตัดแต่ง แล้วก็เอามาโพสต์ย้อนหลังไว้ในนี้นะครับ ต่อมาอันนี้เป็นเรื่องการติดตามความคืบหน้าครับ ตรงนี้อาจ จะรบกวนให้อาจารย์ โฟกัสเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าการติดตามความคืบหน้าเนี่ยคือมันจะเป็นผลดีกับอาจารย์นะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะได้คอยช่วยเหลืออาจารย์อย่างต่อเนื่องครับ อันแรกก็คือการติดตามความคืบหน้าใน subsection นะครับ อันนี้อยากรบกวนให้อาจารย์เข้าแบบฟอร์มนะครับ เพื่อไปทำในนี้ก็จะมีเขียนเหมือนเป็นการบอกว่าอาจารย์คือใครมาจากหลักสูตรอะไร วิชาที่รับผิดชอบคืออะไร แล้วพอเราไปหน้าถัดไปอะครับผมอยากจะรบกวนให้อาจารย์แนบรหัสชั้นเรียน Google Classroom ของอาจารย์มาครับ เพราะว่าเราจะได้คอยเข้าไปช่วยมอนิเตอร์ให้ว่าตรงติดปัญหาอะไรไหมพวกผมจะได้เข้าไปช่วยดูให้ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นคำถามครับฝากคำถามเมื่อเกิดปัญหาหรือมีข้อสงสัยครั้งที่ 1 หมายความว่าหลังจากเราจัดเวิร์กช็อปอันนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ อาจารย์มีคำถามอะไรหลังจากที่จัดเวิร์กช็อปไปอาจารย์สามารถทิ้งไว้ในนี้ได้ครับ ทิ้งไว้ในคอลัมน์นี้ครับใน assignment นี้ แล้วพวกผมเนี่ยก็จะนำคำถามเหล่านั้นนะครับมาทำการบ้าน แล้วก็จะนัดหมายเพื่อเจออาจารย์อีกครั้งหนึ่งเพื่อคอยช่วยแก้ปัญหา แล้วก็คอยมาแบบแนะนำบางเรื่องนะครับ อะไรประมาณนี้ครับ ต่อมามันจะเป็นศูนย์ให้ความช่วยเหลือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ตรงศูนย์ให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็คือเป็นการนัดหมายเพื่อเรามาเจอกันครับเป็นการนัดหมายเพื่อเรามาเจอกันเพื่ออัปเดตว่าอาจารย์ติดปัญหาอะไรไหมอาจารย์มีปัญหาอะไรอยากให้ช่วยไหมแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะได้แนบตรงนี้ผมก็จะแนบลิงก์ WebEx ของมหิดลลงไปแล้วศูนย์ให้ความช่วยเหลือรอบแรกเนี่ยจะเป็นวันที่ 15 นะครับ แล้วก็ศูนย์ความช่วยเหลือรอบที่ 2 จะเป็นวันที่ 20 ครับ ทั้งหมดเนี้ยครับมันจะต่อเนื่องกันครับ คือหลังจากอาจารย์เวิร์กช็อปวันนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์เข้า Google Classroom เสร็จแล้ว อาจารย์กรอกแบบฟอร์มเสร็จแล้วอาจารย์ก็เริ่มทำอาจารย์ก็อาจจะเริ่มทำรายวิชาของอาจารย์ มีปัญหาอะไรก็ฝากทิ้งไว้ เราก็มานัดเจอกันในศูนย์ให้ความช่วยเหลือครั้งที่ 1 หลังจากนั้นกลับไปทำมีปัญหาอะไร อยากให้พวกผมช่วยเหลืออะไร อาจารย์ก็มาใส่คำถามทิ้งไว้ แล้วก็นัดเจอกันในศูนย์ให้ความช่วยเหลือครั้งที่ 2 ครับครับผม อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆ ต่อมาเป็นการออกแบบ อันนี้จะเป็นลักษณะทั้งหมดจะเหมือนกับที่อธิบายไปสำหรับ Google Classroom Basic Course เมื่อสักครู่เลยครับ แต่อันนี้จะต่างกันที่เนื้อหาที่เราใช้ครับ เพราะอันนี้จะเป็นเรื่องของ Advanced Course ครับสำหรับ Course Advanced เนี่ยครับ มันจะเป็นอาจจะเป็นเพิ่มเข้ามา เช่นเรื่องของการใช้เครื่องมือ Google Meet ในการจัดประชุมเพื่อให้sync กับตัว Google Classroom ของเรา trick ต่างๆ ที่ใช้ใน Google Classroom ครับ เช่น trick ง่ายๆ เช่นแบบว่าเราสามารถสร้างการแจ้งเตือนอีกรูปแบบหนึ่งให้กับนักศึกษาที่เข้าเรียนได้ แล้วก็อีก trick หนึ่งที่เป็น attention เพิ่มเติมที่เราใส่เข้ามาใน Google Classroom ได้ เช่น อาจารย์สามารถตรวจงานนักศึกษาได้ครับว่างานนี้เป็นงานที่ก๊อปมาจากเว็บอะไรบ้าง อย่างนี้ทำได้นะครับ แล้วก็อาจจะมี trick เล็กๆ น้อยๆ เพิ่มเติมเอามาแถมให้อาจารย์ครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของ Advanced Course ก็คือมีความ Advanced ขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ แล้วในนี้เหมือนเดิมครับ ก็จะมีสื่อวิดีโอเพื่อการเรียนรู้ด้วยตัวเองเช่นกันครับ แล้วก็วิดีโอย้อนหลังกิจกรรมก็มีเช่นกันครับ การติดตามความคืบหน้าเหมือนกันเลยครับ แต่แค่ไทม์ไลน์จะไม่ตรงกันนะครับเช่นแบบการติดตามความคืบหน้าครั้งที่ 1 เป็นวันที่ 15 เหมือนกัน แต่ไทม์ไลน์ในนี้จะเป็นช่วงบ่ายครับสำหรับคอร์ส Basic ที่เราเข้าร่วมอยู่ตอนนี้นะครับไทม์ไลน์จะเป็นช่วงเช้านะครับ ก็ ภาพรวมประมาณนี้ครับ และต่อมาเป็นเรื่องเป็น Google Classroom หัวข้อการพัฒนาและปรับปรุงวิดีโอสื่อการสอนออนไลน์ อันนี้ครับเน้นไปที่สื่อการสอนโดยเฉพาะครับ โดยตรงนี้ครับผมตรงนี้เนื้อหาตรงนี้นะครับ ผมได้สรุปมาไว้ให้ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนผลิตสื่อเพื่อที่จะมาอธิบายอีกทีนึงครับ ตัวอย่างเช่น Type of educational video วิดีโอสื่อการสอนเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็การตัดต่อตัวอย่างไอการตัดต่อวิดีโอง่ายๆ ด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro ทำอะไรได้บ้าง ผมจะสอนให้ง่ายที่สุด เช่น ตัดออกตัดเข้าแล้วแนะนำว่าตัววิดีโอเนี่ยสามารถนำมาใช้งานได้เลยไหม แล้วใช้งานได้สกุลไฟล์อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็การสร้าง Title Clip ด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า Percy นะครับอันนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนเป็นเว็บเพิ่มเติมที่เหมือนทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ จริงๆมันมีอีกหลายตัวมากครับ เดี๋ยวพวกผมจะคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับ ถ้าเจอตัวไหนน่าสนใจจะเอามาคอยอัปเดตเรื่อยๆครับ แล้วก็การสร้าง Title Clip ด้วย PowerPoint อย่างง่าย ก็คือเราทำ PowerPoint ให้เป็นแอนิเมชันได้นะครับแบบง่ายๆ แล้วก็สามารถเซฟเป็นคลิปมาตัดเป็น Title Clip ของอาจารย์ได้ครับ แล้วก็ตรงนี้ในอนาคตนะครับ Classroom คลาสนี้นะครับอาจจะเพิ่มเรื่องต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Kahoot เพื่อช่วยในการเพิ่ม Active Learning ในคอร์สเรียนนะครับ การใช้Garden Answer อะไรแบบนี้ครับ คือจะคอยหาแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ เข้ามาเพื่อ support อาจารย์ตรงนี้ครับ แล้วที่สำคัญนะครับ อันนี้เรามีเรื่องการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นครับ ตอนนี้นะครับผมตอนนี้นะครับทางบัณฑิตวิทยาลัยก็มี Line Official Account เพิ่มขึ้นมาเป็น Line Official Account ที่ชื่อว่า EdTechSupport นะครับ ก็คือเป็นการ support อาจารย์เรื่องการสอนออนไลน์ แล้วก็สื่อการสอนโดยเฉพาะนะครับ อาจารย์สามารถ add QR code นี้ได้นะครับ แล้วก็กดมา add friend กับเรานะครับ รายละเอียดการเข้าใช้งาน Google Classroom ทั้ง 7 คอร์สนะครับ ผมจะส่งเป็นคู่มือให้ ในนี้ก็จะสมมติอาจารย์ add มาแล้วนะครับ จะมีข้อความอัตโนมัติส่งไปให้อาจารย์เลยครับ ว่าวิธีการเข้าใช้งานคืออะไร แล้วก็รหัสการเข้าใช้งานคืออะไรนะครับครับผม แล้วเวลาอาจารย์เกิดปัญหาอะไรอย่างเร่งด่วนอาจารย์สามารถทักมาที่ Line Official Account วันนี้ได้นะครับ แล้วพวกผมจะคอยมอนิเตอร์แล้วก็ตอบในเบื้องต้นช่วงนี้นะครับ เราจะคอยตอบให้ไวที่สุดนะครับ แต่ในอนาคตอาจจะจัดในรูปแบบของคลินิกให้คำปรึกษาครับ ว่าเราอาจจะไม่ได้มอนิเตอร์ตลอดเวลา แต่ว่าอาจจะมีใน 1 อาทิตย์ อาจจะแบ่งเป็น 2 ช่วงเวลาในการตอบคำถาม หรือว่าการให้คำปรึกษากับอาจารย์นะครับ ตรงนี้อาจารย์สามารถ add ได้นะครับ รายละเอียดทั้งหมดของ Classroom ทั้ง 7 คลาสนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้อีกทีนะครับ แล้วก็อาจจะแนบเป็นไฟล์คู่มือให้อาจารย์ทางอีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นแหล่งความรู้ที่เกี่ยวข้องครับ ตรงนี้เนี่ยครับแหล่งความรู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ครับเราได้ความอนุเคราะห์จากสถาบันนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็จะมีวิทยากรทั้งหมด 3 คนด้วยกันครับ ก็จะเป็นอาจารย์ดรสุทธิพร อาจารย์รองศาสตราจารย์ดรพัชรินทร์แล้วก็อาจารย์ดรปรัชญาพงศ์นะครับ อาจารย์3ท่านเนี้ครับก็จะมาจัดกิจกรรมผ่าน Zoom Meeting ครับ ซึ่งก็จะให้ความรู้ในเนื้อหาอะไรบ้าง อันแรกก็คือ การปรับปรุงการปรับรูปแบบหลักสูตรและวัตถุประสงค์การเรียนรู้ อันที่ 2 เทคนิคการทำสื่อออนไลน์ เพื่อกระตุ้นให้เกิดความน่าสนใจและมีประสิทธิภาพนะครับ อันต่อมาคือการจัดสอนออนไลน์เพื่อนำไปสู่การวิจัยและตีพิมพ์ผลงานอันนี้นะครับ ถ้าเข้ามาใน Google Classroom ของอันนี้เราก็จะเจอแบบฟอร์มสำหรับให้กรอกลงทะเบียนนะครับ แล้วเหมือนเดิมครับ เราก็จะเจอวิดีโอย้อนหลัง ผมก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้เช่นกันครับ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดที่ผมพูดถึง Google Classroom ทั้งหมด 7 คอร์สนะครับ อาจารย์ถ้าตามไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลให้อาจารย์อีกทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเชิญเข้ามาจอยด้วยกันทั้ง 7 คอร์สเลยก็ได้ครับเท่านี้ครับครับผมอาจารย์ท่านไหนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ทั้งเกี่ยวข้องกับการเวิร์กช็อปในวันนี้เอง แล้วก็เกี่ยวข้องกับ Google Classroom ทั้ง 7 Classroom ที่สร้างขึ้นโดยบัณฑิตวิทยาลัยครับครับผมถ้าอาจารย์ท่านไหน มีคำติชมอะไรก็สามารถชมได้ตอนนี้เลยนะครับ คือครับผมอาจารย์ชูศักดิ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อาจารย์ชูศักดิ์เหมือนจะออกไปแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับพวกผมเองผมณัฐนนท์แล้วก็อนิดาเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับอาจารย์ทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยครับ คือพวกเรามีความตั้งใจว่าเราอยากจะ support อาจารย์ให้เต็มที่ครับในการสร้างการเรียนออนไลน์ ภาคเรียนการศึกษาหน้าให้เกิดขึ้นให้ได้ครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถทักมาสอบถามได้ทาง Line Official Account นะครับ หรือว่าสามารถสอบถามไว้ใน Google Classroom ก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าเป็นปัญหาใหม่ๆ ที่พวกผมอาจจะยังไม่เคยเจอ พวกผมอาจจะต้องขออนุญาตในการไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็เอามาบอกอาจารย์อีกทีนะครับ ก็สำหรับวันนี้พวกเราแล้วก็ทีมนะครับ ก็ต้องขอจบการเวิร์กช็อปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับอาจารย์เข้าไปที่ Google Classroom ของ Class Workshop อันนี้ไว้ด้วยนะครับ พวกผมจะได้คอยติดตามอาจารย์อยู่เสมอครับ จะได้คอยให้ความช่วยเหลือได้ไม่ขาดสายครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ